ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งคว้าตัว 4 ผู้เล่นในช่วงตลาดค้าแข้งเปิดในรอบแรก แต่งานนี้เหล่าบรรดาสาวกผีแดงอาจจะต้องเสียดายเนื่องจากเป้าหมายในช่วงแรกไม่มีการเสริมกองหน้า ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มีการล็อกเป้า4นักเตะที่เตรียมจะกระชากตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายผู้เล่นเปิดในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับนาโอเล่ของผีแดงเป้าหมายแรกของเขาก็คือการเพิ่มศักยภาพนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตโดยเป้าหมายที่โซชาเล็งไว้มีใครกันบ้างเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยครับ อันดับที่1คีแรนทิปเปียแบ็คขวาจอมดุของตรามีแอตเลติโกมาดริด ซึ่งผีแดงได้ให้ความสนใจกับทิปเปียมานานแล้วในขณะที่นักเตะเองก็อยากจะกลับมาเล่นในลีกบ้านเกิดอีกครั้งซึ่งทิปเปียมีสัญญาเหลืออยู่กับแอตมาดริดอีก2ปีแต่ต้นสังกัดของนักเตะเองก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอหากได้ตัวเลขที่สมน้ำสมเนื้อ อันดับที่2ราฟาเอลวารานเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งจากเรอัลมาดริด สำหรับปราการหลังชาวฝรั่งเศสเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ผีแดงแสดงความสนใจมาก่อนซึ่งด้วยสัญญาของวารานที่เหลืออยู่กับราชันชุดขาวเพียงแค่12เดือนเท่านั้นมีความเป็นไปได้ที่เรอัลอาจจะยอมขายนักเตะดีกว่าจะเสียไปแบบฟรีๆในปีหน้า อันดับที่3เจดอนซานโชปีกฟอร์มฮอตของบูรุเซียดอร์ทมุนด์ ซึ่งซานโชยังคงเป็นผู้เล่นที่โซชาปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะนำตัวมากระชากล่าเลื้อยในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่ติดตรงที่ว่าค่าตัวของนักเตะมันแพงเกินไปซึ่งว่ากันว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาดอร์ทมุนด์ต้องการค่าตัวของซานโชอยู่ประมาณ108ล้านปอนด์หรือราวๆ 4,320 ล้านบาท อันดับที่4ทอมฮีตันผู้รักษาประตูจอมเก๋าจากแอสตันวิลล่า ซึ่งดีลนี้พวกเขาอาจจะได้ตัวฮีตันมาใช้งานแบบฟรีๆเนื่องจากตัวนักเตะเองกำลังจะหมดสัญญากับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ